ปอกคะน้าพี่น้องครับปอกกันยำแรงเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮ็ดอาหารแลงกินครับ เฮ็ดเป็นผัดซีอิ๊วพี่น้อง จะได้ คะน้าอยู่บ้านมาเนาะกลับบ้านเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว บ่ได้เฮ็ดกินหลายมื้อมันก็สิเหี่ยวเลยนี่เหี่ยวเริ่มจะเหี่ยวแล้วต้นบวบเนาะสดๆไหมเหี่ยวหมดเลย เก็บมาจากแปลงแม่ด่วนอยู่บ้าน แม่ด่วนกับแม่แม่สีนี่นะ กำลังสิแก่นี่ ไม่เป็นเส้นใหญ่นะพี่น้องหายากจังไหม วัวไปหายำแรง
อืมมันไม่ได้ไปตลาด ใช่หลาย
จากนั้นต้องนำไปคลุกกับ ซีอิ๊วหวานพี่น้อง เพิ่มความหอมแล้วก็สีสันจะได้สวยงาม กันหน้าเสียดายเนาะเหี่ยวหน่อยหนึง
ลวกเพราะว่ามันน่ากิน
โอ้ผักเขียวสวยสดใสเลย
ปลาข้าวหนาไปบ่
อันนั้นมักกินผัก
ไปไหนบอก
อืม เต็มปากเลย
แช่น้ำเย็นไว้ไงมันก็เลยสวย สีมันก็เลยสด
เอามาพัก ใส่น้ำเย็นไว้น้อง สีมันจะได้สดใสรักษาสี ให้สดขึ้นเก่าเนาะ นี่
หมูนุ่ม หมูสุกแล้วเขาก็เคี่ยวขึ้นไว้ไฟใส่ก่อน เยอะไหม
พอ
น้อยเนาะ ไปผัดนี่แหละ เราก็ไปใส่น้ำมันเฮ็ดไปสิล่ะ
ผัดกรอบๆเกรียมๆพี่น้องมันจะได้แซ่บ ไข่ใหม่ๆอย่างน้อยสีน้ำตาลอย่างน้อยมันสุดยอด
เสร็จแล้วนิ่มแล้ว ตามด้วย หอย ขาว
พักนี้กินเส้นเยอะไปหน่อยนึงครับพี่น้อง
ไม่หวาน
ชอบสายเส้น
ไม่เอาหวานเนาะ
ไม่หวาน เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปครับจะพาไปชิม ผัดหมี่ โคราช ร้านดัง ที่มีคนไป ชิมบอกว่าอร่อยมากแล้วก็มี โซเชียลไปรีวิวหลายเจ้าแล้วครับ ก็คือผัดหมี่ป้าอ้อมหรือว่าผัดไทยป้าอ้อมครับ อร่อยยังไงไม่อร่อยยังไงเดี๋ยวพาไปรีวิวร้านนึง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องต่อไปแล้วก็ จะมาชิมดูว่า รสชาติฝีมือ อ่า แม่ใหญ่ศรีจะอร่อยเด็ดขาดเหมือนเดิมไหม นี่คนทำอยู่ที่นี่ ก็มาชิมให้พี่น้องได้ดูสักหน่อยครับ ปรุงสัก นิดนึงครับใส่พริกกับน้ำตาลลงไปนิดนึง เหยาะมะนาวลงไปสักหน่อยพี่น้อง เส้นกำลังเหนียวนุ่มกำลังดีเลยครับ คะน้าก็ กำลังอร่อย คำใหญ่บ้างกันนะ ผมไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะ
โอ้หกหกเก็บก่อน
นี่คำใหญ่ๆพี่น้อง เขาบากล้มปะเนาะ อื้อหือ อร่อย อะไรอยู่ อือหือ แล้วมั่ง
ได้เลย
สุดยอด มีน้ำส้มด้วยไหม
มันส่งก็มีจ้ะ ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวตรงไหนก็อยู่เตี้ย
ลูกใหญ่ได้หนึ่ง อ่ะก็ ใส่น้ำตาลนิดๆไม่ต้องใส่เยอะมันเลี่ยน
อร่อยครับ เนี่ยอาหารทำกินเองมันถูกปากครับ ไม่ต้องไปใส่ชูรสเยอะ แล้วก็น้ำมันไม่ต้องเยอะครับเยอะมันจะเลี่ยน ส่วน กินร้อนๆครับเย็นไม่อร่อย เส้นกำลังเหนียวเหนียวนุ่มๆ
หมูเป็นไงกินได้ไหมนะ
ได้อร่อย
แม่ก็ใส่
หวานขนาด ขนาดยังหวานเนาะ ต้น บวบมันหวาน
ซื้อเขาก็สิบสี่สิบบาทนะคุณ คนหิวนั่นได้กินอยู่คนนั้นนั่นน่ะได้กินก้อนหมู ใจเย็นนะ ก่อน ลองทำดู
อ่ะ โอเคคำสุดท้ายแล้วครับ อิ่มแล้วไม่หมดหรอก เยอะนิดนึง อืมสุดยอดครับ เมนูเย็นนี้ อ่ะ หนูจ๋าไปกินต่อ อร่อยไหม อร่อยมาก หนูจ๋ากำลังผัดอยู่ฮะอีกกระทะหนึ่งกำลังผัดอยู่ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ